เฉลยแบบฝึกหัดท้ายบทจากหนังสือเรียนฟิสิกส์ของสสวทนะครับสอนโดยสุนทรพิมเสน ข้อที่ สี่สิบเจ็ด นะครับใน บทฟิสิกส์นิวเคลียร์นะและก็ฟิสิกส์อนุภาคนะครับ ในการให้นิวตรอนไปชนกับนิวเคลียสของยูเรเนียมสองสามห้า ยูเรเนียม <laughs> ยูยูเรเนียม ยูเรเนียมสองสามห้านะครับจะทำให้ได้นิวเคลียสของยูเรเนียมสองเอ้ยจะทำให้ได้นิวเคลียสยูเรเนียมสองสามหกเออ ซึ่งเป็นสถานะกระตุ้น นะครับเออลองดูสมการนี้เนาะ เอานิวตรอนยิงเข้าไปใน ยูเรเนียมสองสามห้าได้เป็นยูเรเนียมสองสามหกมันจะอยู่ในภาวะกระตุ้นพร้อมที่จะแตกตัวออกมา จากนั้นนิวเคลียสของยูเรเนียมสองสามหกก็ ทำให้ได้นิวเคลียสลูกคือ โมลิบดีนัมเก้าสิบแปดแล้วก็ซีนอนหนึ่งสามหกออกมาพร้อมทั้งมีนิวตรอนถูกปล่อยออกมาสองอนุภาคและบีตาสี่อนุภาค นะจงคำนวณพลังงานที่ปล่อยออกมาจากฟิชชันของยูเรเนียมสองสามห้าโดยไม่ต้องคิดพลังงานของอนุภาคบีตา นะครับอ่า อืม แล้วก็กำหนดอันนี้มามวลของยูเรเนียมสองสามห้า อ่า แล้วก็ เอ็ม โอ โมลิบดีนัมนะครับแล้วก็ซีนอนนะโจทย์กำหนดให้มา อ่ะทีนี้เราก็คือยังไง คือจากโจทย์มันอย่างนี้ เอ่อเขาบอกว่าไอ้ยูเรเนียมสองสามหกที่มันอยู่ในสถานะกระตุ้นเนี่ยหลังจากยิงนิวตรอนเข้าไปนะเกิดยูเรเนียมสองสามหกอยู่ในสถานะกระตุ้นเนี่ยมันแตกตัวต่อครับ เออ มันแตกตัวให้เป็นอะไร ให้เป็น เอ่อ เอ็ม โอ สี่สองเก้าแปด บวกกับอะไรบวกกับซีนอน เอ็กซ์ อี สามสี่ หนึ่งสามหกอืม แล้วก็ให้อะไรออกมาสี่อนุภาคให้นิวตรอนออกมาสี่อนุภาคนะครับเออ แล้วก็ให้บีตาบีตาก็คืออิเล็กตรอนนะนะ เออ อิเล็กตรอนออกมากี่ตัวเขาบอกว่า เฮ้ยเดี๋ยวอิเล็กตรอนสี่นิวตรอนสองเดี๋ยวเอาใหม่ นิวตรอนสองอนุภาคนะอืม แล้วก็อิเล็กตรอนเนี่ยสี่อนุภาคโอเค อืม ทีนี้ให้หาพลังงานที่ปล่อยออกมา เออ ก็ ก็คือ เอาสรุปง่ายๆอย่างนี้ อย่างนี้ เอาสรุปง่ายๆ เขียนเป็นสมการอย่างนี้แล้วกันนะ ยูเรเนียม เก้าสอง สองสามห้า มันถูกนิวตรอนวิ่งเข้ามาชน นะ อันนี้เป็นฝั่งซ้ายของสมการ แล้วให้ผลลัพธ์สุดท้ายเนี่ย หลังจากถูกกระตุ้นแล้วเนี่ย มันให้ผลลัพธ์สุดท้ายเป็นอย่างนี้ครับ เอ็ม โอ สี่สองเก้าแปด บวกกับซีนอน สามสี่ หนึ่งสามหก แล้วบวกกับนิวตรอนเนี่ย เอ่อ สองตัว บวก อืม อิเล็กตรอนก็คือเบต้าเนี่ย สี่ตัว เออ ได้อย่างนี้ครับ ทีนี้เราหาอะไร หาพลังงาน สิ่งที่ต้องหาพลังงานก็คือหา ส่วนพร่องมวลออกมาก่อน อืม อ่ะ สิ่งที่เราต้องทำในที่นี้นะ ก็คือให้เราหา เดลต้า M ออกมาก่อนครับ เดลต้า M หาไงก็คือหามวล จากมวลก่อน คือก่อนที่เกิดปฏิกิริยานะ มวลของยูเรเนียมกับนิวตรอนเนี่ยมันรวมกัน แล้วเอามาลบกับมวลที่หลังจากเกิดปฏิกิริยามวลของ อืม ไอ้อะไรล่ะ เอ็ม โอ ซีนอน แล้วก็ ไอ้นิวตรอนเนี่ยรวมกัน นะ แล้วลบกันปรากฏว่ามันจะมีมวลส่วนหนึ่งหายไป ส่วน ส่วน ส่วนตอนเนี้ย เอ่อ ไม่ต้องคิดมวล เขาบอกว่าเบต้าไม่ต้องคิดนะ เออ ไม่ ต้องคิดมวล เออ เพราะว่าพลังงานที่ได้จากเบต้า เราไม่คิดนะ เออ ส่วนพร่องมวลของมัน ถือว่ามันไม่มีมวลไปเลยนะครับ ตัดออกไปเลย เอามาลบกับมวลหลังเกิดปฏิกิริยา คือมวลหลังเกิดปฏิกิริยาเนี่ยมันจะน้อยกว่า มวลรวมกันทั้งหมดแล้วนะ มันจะน้อยกว่ามวลก่อนเกิดปฏิกิริยา ไอ้มวลส่วนที่หายไปนี่แหละ เดลต้า เอ็ม เนี่ย มวลส่วนที่ลดลงขาดไปเนี่ย ส่วนพร่องมวลตัวเนี้ยนะ มันจะกลายไปเป็นพลังงาน เออ โอเคนะ งั้นสิ่งที่เราต้องทำก็คือหา หามวลก่อนก็ได้อะ มวล M ก่อน M ก่อนเกิดปฏิกิริยาก็มียูเรเนียม สองสามหก โจทย์บอกว่ามวลของมันเป็น สองสามห้าจุด ศูนย์สี่สามเก้าสองห้า ยู เออ บวกกับมวลของนิวตรอน อืม เออ เดี๋ยวเราต้องโน้ตไปนิดนึง นิวตรอน มวลของมันเนี่ยเท่ากับเท่าไหร่ เออ อันนี้โน้ตไว้ให้หน่อยหนึ่ง เออ ได้เท่าไหร่แล้ววะ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ แปดหกหกห้า คงไม่ต้องจำนะ มันจำไม่ไหว นะเปิดดูเอาแล้วกัน อยู่ เออ มวลของนิวตรอนนะ งั้นก็บวกกับมวลของนิวตรอน หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์แปดหกหกห้า อยู่ โอเคนะ อันนี้มวลก่อนปฏิกิริยา อ่า มวลหลังปฏิกิริยาได้แล้วครับ M หลัง เดี๋ยว บวกกันก่อน เท่ากับเท่าไหร่ อ่ะ ลองคิดเลขออกมาดิ สองสามห้า จุดศูนย์ สี่ สามเก้า สองห้า ลบ เอ้ย ไม่ใช่ลบ บวก หนึ่งจุด ศูนย์ศูนย์ แปดหกหกห้า ได้เป็น สองสามหก จุดศูนย์ห้า สองห้า เก้าศูนย์ ยู เออ อย่างนี้ อ่ะ ทีนี้ลองหามวลหลังเกิดปฏิกิริยา มวลหลังก็มีมวลของอะไร มวลของ เอ็ม โอ ก็คือ เก้าสิบเจ็ด เก้าสิบเจ็ดจุดเก้า เก้าศูนย์ห้าสี่ ศูนย์ห้า ยู นะ แล้วก็บวกกับมวลของซีนอนก็คือซีนอนตัวนี้นะ หนึ่งสามห้า ครับ จุดเก้าศูนย์ เจ็ดสองสองศูนย์ ยู แล้วก็บวกกับนิวตรอนสองตัวก็สองคูณกับ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์แปดหกหกห้า ยู เออ คิดเลขออกมาดิ เก้าเจ็ด จุดเก้าศูนย์ ห้าสี่ ศูนย์ห้า บวก หนึ่งสามห้า จุด เก้าศูนย์ เจ็ดสองสองศูนย์ บวก สองคูณกับ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ แปดหกหกห้า เออ ได้เป็น สองสามห้า จุดแปดสองเก้าเก้าห้าห้า ยู เออ อ่ะงั้นเดลต้า M เราก็เอามวลก่อนก็คือ สองสามหกจุดศูนย์ห้า สองห้าเก้าศูนย์ U ลบกับมวลหลังก็คือ สองสามห้า จุดแปด สองเก้าเก้าห้าห้า U อืม โอเค ลบกับ สองสามหก จุดศูนย์ห้า สองห้า เก้าศูนย์ ก็ได้ออกมาเป็นเท่าไหร่ครับ ศูนย์จุด สองสองสองหกสามห้า U โอเค อ่ะ ทีนี้ เวลาคิดพลังงาน เราสามารถหาพลังงาน นะ เราจะหา พลังงาน จาก E เท่ากับ delta M C square นะ แต่ ทางลัด สำหรับ หน่วย เมกะอิเล็กตรอนโวลต์นะ ทางลัดทำไงครับ อืม E เท่ากับตัวนี้ได้เลย delta M คูณกับอะไรอ่ะ คูณกับ สาม เก้าหนึ่งจุดห้า สามเก้าหนึ่งจุดห้า นะ แล้วหน่วยมันจะออกมาเป็นเมกะอิเล็กตรอนโวลต์เลยครับ เออ อย่างนั้นเลยนะ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่าอย่างนี้ E ของเราก็ เท่ากับอะไร เอามวลในหน่วย U สองจุดสองสองสองหกสามห้า มวลในหน่วย U นะ ไปคูณกับตัวเลข สามเก้าหนึ่งจุดห้า ได้เลยครับ แล้วหน่วยมันคำนวณออกมาหน่วยมันจะออกมาในตัวเลขเมกะอิเล็กตรอนโวลต์ เออ นะ คูณเข้าไป เราก็จะได้เป็น สามเก้าหนึ่ง จุดห้า นะ ก็ได้เท่าไหร่ คูณสามเก้าหนึ่งเดี๋ยวสามเฮ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่สามเก้าหนึ่ง เก้าสามหนึ่ง โอ้ ผิด ผิดอย่างไม่น่า ไม่น่าให้อภัย เก้าสามหนึ่ง นะครับ ไม่ใช่สามเก้าหนึ่ง อย่า อย่าจำผิดนะ เก้าสามหนึ่ง เออ โอ้ สลับเลยเนาะ ไม่ไม่ เก้าสามหนึ่ง ครับ เก้าสามหนึ่ง จุดห้า โอเค ก็จะได้เป็น สองร้อยเจ็ดจุดสามแปด นะครับ สองร้อยเจ็ดจุดสี่ นะ ประมาณนั้น อืม ก็จะออกมาได้ประมาณเท่าไหร่ เออ เลขกลมๆว่าได้ออกมาเท่ากับ สองศูนย์เจ็ด นะ เมกะอิเล็กตรอนโวลต์ นะ เป็นเลขกลมๆ โอเค งั้นเราก็ตอบได้ว่า พลังงานที่ถูกปล่อย ถูกปล่อยออกมาจากฟิชชั่นของยูเรเนียม สองสามห้า เป็น ตอบพลังงานที่ปล่อยออกมาจากฟิชชั่นของยูเรเนียม สองสามห้า เป็น สองศูนย์เจ็ด นะ เมกะอิเล็กตรอนโวลต์ โอเค จบนะครับ